สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจ แฟนยูทูบนะครับ ทุกท่าน พ้อกันตอนแลงๆ นะครับ เวลาตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาที่แลงๆ แล้วนะครับ 10 เท่าไหร่เนาะตอนนี้นะครับ 17 นาฬิกา 30 นาทีครับพี่น้อง ผมอยู่กับเพจของภูจองสำนึกฮักคนอีสานนะครับ พ้อกันตอนแลงๆ นะครับ บ่ทันได้ลง ก็เลยลงสู่พี่น้องเบิ่งจักหน่อยหนึ่งนะครับ มื้อนี้บ่มีแนวเฮ็ดนะ บ่มีแนวเฮ็ดแนวทำ ก็เลยหาเวียกนะครับ สิสังเกตเห็นหน้าบ้านนะครับ ซุมื้อนี้หน้าบ้านว่างนี้จะมีฮั้ว มื้อนี้ลุงสำราญทำหน้าที่ม้างฮั้วครับ ลุงสำราญครับ หวัดดีพี่น้องแฟนเพจนะครับ
สวัสดีครับ
ครับ ลุงสำราญนะครับ พร้อมกับพ่อเฒ่า มื้อนี้ม้างฮั้วครับ ม้างฮั้วออก อันบ่มีเวียกหาเวียกเด้ครับ หาเวียกตอนแลงๆ บรรยากาศก็กำลังแอมแทมนะครับ ปกติว่างนี้จะเป็นฮั้ว มื้อนี้เอาออกครับ เอาออกให้มันสะดวกในการเข้าการออกนะครับ เข้ายาก เข้ายาก หมากบ่แพงดอก รถเข้ายาก <laughs> ลุงสำราญเลยจัดการซะมื้อนี้ ต้นบักขามไปเคิ่งต้นนะครับ เกือบเบิด เกือบเบิดไปแล้วนะครับ ต้นบักขาม
แบบนี้เด้อ
ลุงสำราญเอาออกเป็นหยังกกบักขามนี่
เอาไว้กินยอดมันซะ
เอาไว้อยู่ติ เอานะครับ พี่น้องผม กะเบิดมื้อฮอดค่ำครับ ลุงสำราญมื้อนี้ตากแดดแมบๆ เล่นบักหมุนฮั้ว
มันได้เสียบ
จัดการฮั้วอย่างจังนะครับ ก็เลยไล่ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ม้าง เติมสแลมซะอีกผืนหนึ่งกันแดดครับ เฮือนบ่แล้วกันแดดซะก่อน เช้ามาแดดออก แดดออก แดดออก ค่ำมาก็แดดส่องนะครับ พี่ธันวาครับ สวัสดีพี่น้องแฟนเพจนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ พี่ธันวา ครับ พี่ธันวาเลิกโรงเรียนมาแล้วนะครับ
หาเอ่ยไม่หนีน้ำ
เลิกโรงเรียนมาแล้ว อย่าเล่นน้ำเด้อลูกเด้อ น้ำในถังเอาไว้ถ้าล้างถ้วย ก็อาการก็ประมาณนี้แหละนะครับ บ้านก็ได้ประมาณนี้นะครับ พี่น้อง มื้อนี้เวียกได้ส่ำนี้นะครับ ได้เวียกส่ำนี้ เอา สัพเพเหระเบิ่งนำกันครับพี่น้อง บรรยากาศบ้านเฮาตอนแลงก็เป็นจั่งซี้แหละนะครับ ตอนแลงมาค่ำมา จักหน่อยก็คือสิเข้าสู่ห้วงบรรยากาศของตอนกลางคืน ปกคลุมด้วยความมืดนะครับ กับความเงียบตามประสาบ้านเฮาแหละนะครับ อากาศตอนนี้ค่อนข้างจะตอนกลางคืนอยากจะเย็นนะครับ ตอนกลางเว็นอยากจะร้อน <laughs> เอา ฝากให้เบิ่งบรรยากาศ